อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ อ่าวันนี้ก็นี่เลยครับ พามาดูเจ้า Super เอ็กซ์ เอ็ม นะครับโกเบโก้นะครับ อ่าทำงาน อ่ะเดินไปนู่นแล้วครับพี่น้อง เราเดินตามไปเลยตรงนี้นะฮะโอ้ตรงนี้ดินมันสูงอยู่นะนี่ โอ้ไกลเหมือนกันดิ ป้าด เราน่าจะขับรถมานะครับ โอ้สุดล็อกนู่นเลย นี่พี่น้องทาง ที่จะจะวิ่งกัน พอวิ่งได้ไหมผมว่าวิ่งได้อยู่นะ เนี่ยตรงนี้มันแห้งอยู่ครับ มันก็จะมีเป็นบางจุดนะครับ มีเป็นบางจุดที่ เอ่อ มันเป็นเลนเลนตมๆนะ เพราะว่าจะรอเอ่อ รอให้ ฝนมันออกไปก่อนนะ แต่ว่าบรรยากาศแดด จัดนะ ว่าจะมีฝนหรือไม่มีฝนนะครับ ไม่รู้เขาจะถมแบบไหนนะพี่น้อง โอ้ ไกลเหมือนกันพี่น้องเอ้ย เราอุตส่าห์เดินตามเข้ามานะครับ เราน่าจะเอารถเข้ามานะ นี่ครับ ทางที่อ่า อ๋อ เจอโพลนนะครับพี่น้อง เอาออกซะก่อน ขุดดูซิว่าจะมีอ่าหนูไหม แต่โพลนอย่างนี้เจอเวลาฝนตก มันมันเปียกนะครับ มันเปียกนะ อ่าสะออกเลยนะ โอ้เสียงรถเครื่องยังเงียบอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมมันเปียกอยู่นะครับดินมัน มันอุ้มน้ำนะครับ อ่ะ รถไถก็นู่นเลยครับ ไปแล้วไปนู่นแล้ว ดูซิจะมีหนูมีอะไรเหลือลงเหลือติดอยู่ไหม อ่ะ หกล้อ นี่อีกหนึ่งคัน วันนี้วิ่งอยู่สามคันนะพี่น้อง วิ่งอยู่สามคัน อ้าว ไปแล้วครับ นี่ครับ ตูดไฟเขา ติดวับแวบวับแวบนะพี่น้อง อ่ะนี่ครับมีโจโจ้ไซหืนนะแล้วก็ อ่ะสองสี่ศูนย์ครับ สองสี่ศูนย์คันใหม่ ของอูชัยใหญ่นะครับหกล้อ แล้วก็มีมาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ เมื่อวานวิ่งสองคันครับโจโจ้กับคันม่วงนะฮะ อ่าส่วนเจ้าคันแดงเราเพิ่งมาวันนี้นะครับเพิ่งมา เป็นสมอเงินนะครับสมอเงินคัสซี เค เอ็ม นะพี่น้อง อ่ามาดูความแรงนะครับ ของรถหกล้อนะ เออ นี่เขาจะถมแบบไหนนะครับพี่น้องแต่ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะนี่ ได้ยินข่าวว่าเขาเขาแบ่งล็อกกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เสียงเงียบมากครับพี่น้องปุ้งกงปุ้งกีก็ อ่ายังแน่นอยู่นะครับยังแน่นอยู่ สวยครับร้อยสี่สิบนี่พอดีนะผมว่า ตักดินใส่ดำนี่ กำลังพอดีนะครับ ตัวนี้ก็ได้ยินข่าวว่ารถก็น่าจะอยู่ประมาณ เอ่อ ห้าถึงหกปีนะครับ รถสภาพห้าหกปีนะยังไม่มีเยิ้มเลยไม่รู้ว่าเขาออกอ่ามือมือหนึ่งเลยหรือเปล่านะครับออกใหม่ เก่านอกหรือเปล่านะ เอ่อสอบถามไปแล้วว่า อยู่ประมาณห้าหกปีนะครับประมาณนี้นะครับ เจ้ารถแมคโครคันนี้นะ โอ้สะออกไปให้มันแห้งนะ โอ้ ว้า ทำไมมัน เนี่ยดินมันเปียกเลยนะพี่น้อง ดินมันเปียกหมดเลย ชื้นนะครับ มาดูที่เขาทำงานกันนะพี่น้อง แมคโคร ขุดตรงไหนนะครับ แล้วก็หกล้อวิ่งลงตรงไหน โอ้ถมสระลูกตรงกลางนี้หรือเปล่า เรียกว่าสระข้างในมีสองลูกนะฮะแต่ตรงนี้ทำไม โอ้น้ำออกครับพี่น้อง โอ้ น้ำเขียวปึ๊ดเลยครับสวยมากครับพี่น้องสวยมาก น้ำไหนข้างล่างเป็นดินดานนะนี่ ข้างล่างเนี่ยครับพี่น้องเป็นดินดานนะครับ เอ้ย รถไถทำไมไม่เก็บไม่ทำทาง โอ้กิ่งไม้นะครับอันตรายนะครับ ไม้ รถไถจอดไว้ได้ไม่เก็บทางนะพี่น้อง เราจะขุดตรงไหน ไอ้สระลูกนี้ ถมสระลูกนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยลูกเนี้ย อ่านี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่าบ๊ายบายนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ